สวัสดีจ้าสวัสดีวันครอบครัวนะคะ
สวัสดีครั บ สวัสดีวันครอบครัววันสงกรานต์ครับ
วันสงกรานต์วันครอบครัวจ้าวันนี้มากินขนมจีนน้ำยาป่าขาไก่ ใส่เลือดก้อนๆเลยจ้า มาเด้อมาเด้อใครจะกินน้ำเสียงดัง
ดังอยู่
มาเด้อครับ กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
ใส่กับขนมจีนนะ
อ่ะ มึงขาไก่
ตักก่อนตักก่อน
โอ้ กินตีนบ่จ้ะ
กินตีนไก่ดิ
กินตีนบ่ <laughs> กินตีนบ่สิกินบ่ตีน มาเด้อ
น้ำยาขาไก่ใส่เลือดไก่
น้ำยา ขาไก่ น้ำยาป่าใส่ไก่พี่น้อง คือสิบ่เห็นน้ำยาบ่เนาะมัน จับกล้องเข้ามาเบิ่งบ่ ได้
ดู
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
เบิ่งพี่น้อง
คุณน่ะ
อืม
น้ำยาข่อย
โอ้
หลายขนาดจับกล้องมา
นี่
เลือด มาเด้อจ้าเรียวเลยนะ ผู้มักกินเลือดไก่เด้อจ้ามา
อยู่เมืองนอกมันแพงบ่
เพิ่นว่าเพิ่นว่าอยู่เมืองนอกหากินยากว่าซ่า มาเด้อมาเด้อ
อยู่เมืองนอกหากินยาก อยู่บ้านเราหากินง่ายเด้อล่ะ
อันน้ำยาป่า บ่ได้ใส่ปลาแม่สูตรนี่ สูตรนี่ใส่แต่ไก่กับกับเลือดไก่ เนื้อไก่เลือดไก่แล้วก็ ตีนไก่เด้อ
ใส่ไก่ไปจักตัว
ตีน ใส่ไก่ไปตั้งโตโอ้ยหลายโตอยู่นับตีนแล้วก็สิหลายโต จะเบิ่งพุ่นนะ
ใส่ไก่หลายตัวอยู่มีหลายตีนนะ
อืมอืม คักคักหลายเบิ่งสิเด้อ
โอ้ อืม
อันนี้สิเป็น ข้าวปุ้น พุ่นนะพุ่นนะเส้นข้าวปุ้น
ยิบใส่ยิบใส่ อืม
อันนี้เป็นอันเหยื่อหมกปี
กินผัก
เหยื่อหมกปีมื้อนี้สิกินผักเด้อมื้อนี้ เหยื่อหมกปี ข้าวปุ้นมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน พุ่นน่ะแซ่บคักเด้
ขาดอย่างเดียวขาดกะปิลืมกะปิ
อืม ลืมกะปิอีกแล้วมีมะพริก มะพริกสวนก็มี
อืม
ผักแก้มสารพัดผักเลยมีผักกาดตดนำ
ไม่อยากผักกาดตุ
ผักกาดหินหินน่ะนะผักกาดเหม็นเหม็นผักกาดซี่กินแล้วมันซี่ขึ้นดังนะ
ผักกาดบ้านนอกผักกาดบ้านนอก
เออแซ่บ มามามากินนำกัน
มามากินกินแบบนี้
มาเด้อมาเด้ออันโห้ยมะพริกแม่ มาเบิ่งนะสิโห้ยมะพริก เขาโห้ยมะพริก จวดมะพริก
เขาใส่บัหลายเด้อใส่หน่อยเดียว
บ่ใส่เองโลด
ได้ยัง
ได้แล้วแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ให้เพิ่นปรุงเองเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเผ็ดว่าซั่น
ไป
ปรุงเบิ่ง
กินเผ็ดแล้วมันนอนยาก
ผู้มักผู้มักมักผู้บ่มัก แต่ละคนมักบ่คือกัน แซ่บ มึงดูพี่น้องผัก ผักกินกับอัน น้ำยาป่า น้ำยาป่าบ่ได้ใส่ปลาเด้สูตรนี้ ใส่แต่ไก่ เพิ่นว่า น้องสาวว่าสิมากินนำก็บ่ได้มาเพิ่นว่ากินปลาบ่ได้ก็เลยบ่ได้ใส่ปลา ก็เลยแซ่บกันสองคนนะพี่น้อง ยั่วๆเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แซ่บมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ผักก็หลายหลาย ขาไก่เปื่อยค่ะกะเลย
อุ้ย
น้ำมันน้ำปลาก็นัวนัว
มา
มาเด้อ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 กินนำกันเด้อพี่น้อง
ตำรวจมาใส่นี่นะ
อืมสดก่อนเด้อ
เอาถ้วยลง
ค่อยคือแบบ
อันนี้มันบัง นี่
ผู้ตั้งกล้อง ผู้ตั้งกล้องยันบ่เห็นเมียว่าซั่น อืม อือหือ
คอนะ ไอ้ถั่ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย มีผักหลายอย่างนี่พี่น้อง หมักปี หมักหมักปีนี่แฮง มาเด้อพยายามกัน พยายามคือว่าแบบ กินแบบ อ้ายบ่กล้ากินคำใหญ่ไหม
บ่กล้ากินคำใหญ่เดี๋ยวกินปลาหล่นออกมา
อืม อืม
อืม
อืม
ข้าวไหมเนาะ
ข่าวบ่หมดปากเพิ่น
อืม อืม อุ้ยร่วง อืม บังหน้านะ อืม ด่างเนาะ เดี๋ยวเอาให้ มาแล้ว
กล้องก็ไปทางนั้นไปทางนี้บ่เห็น
เจ้าเจ้า
โอ้คือเผ็ดแบบนี้
เจอผิด
เจอพริกเข้าไปพี่น้องเอ้ยแสบหมดปาก อันใส่ข่าใส่อัน ตะไคร้ ใส่ อันหยังกระชาย นะตอนกระชายก่อน แต่พวกซิ้วขึ้นมาแบบนี้แหละ
อืม
ซิ้วสิขึ้นแบบนี้แหละเพราะว่า
อืม
เพราะว่าหวดปากเผ็ดแท้เผ็ดว่าซิ้วขึ้นแน่ๆเลย มาแล้วมาแล้ว เป็นไงได้ ใช่สั่ง
ยันบ่ทัน
ผักกาดเลยนี่ กินกับลาบซี้นเนาะ
อืม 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 ช่วงนี้ต้องกินประหยัด
กินนี่ยังก็คือหัวจะค้าง ค้างแสบมาละ
หากินผักกินหญ้าไปนี่แหละ ประหยัดเงินไว้ก่อน
โควิดสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโควิดมาอีกแล้วขายของก็บ่ดี ขาไก่ กินขาไก่ อืม
ผักหอมหน่อย
อืม
กินย้อนกินย้อนนะ ผักหอมหน่อยหลายวะ
มาเผ็ดค่ะ
จวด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 
ลืมไปว่ามักพริกขั่วเมื่อมันสิเผ็ด อืม น้ำปลาแดกมีได้ทางเอามาเค็มๆจังหน่อยเอาบ่
ไม่เอา พอแล้ว
อืม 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 โอ้ยคันเอาบักพริกอันนี้มาทิ่มเดี๋ยวข่อยเนาะเจ้า
อืม
อ้าเผ็ดคักเอาเลยนี่ แข่งเท้าไปเจ้าบอกไป
โอ้
เป็นไรคะ
รอยเดิม
ฮะ
รอยเดิม
แผลเดิมอีกละอืม
อืม อืม
อันกินอิหยังกันยำซบยำปากพี่น้อง เดียกระเดาะ
ว้ายพอแล้ว เจ็บปากนะพี่น้องเจ็บปาก ยำซบตัวเองแล้ว อืม อืม
ว่าบ่กินหนังดอก
อืม
เจ็บปาก อืม
ได้อยู่
<laughs>
อืม
แซ่บแซ่บยอมรับว่าแซ่บมาเด้อมาเด้อ เบิ่งอันหมักปี เหยื่อหมักปี
ตีนไก่นุ่มๆ
อืม แซ่บครับ อืม พอหน้านี้
สดน้ำเนาะ
เอาบ่
พอแล้ว กินขาไก่หลายกว่า
เลือดยังมีเยอะอีกบ่เลือด
อืม
อืม ขาไก่ปะอ่ะ นั่นเผ็ด เอาเลยเอาเลย อืม
อืม คือสิแพงผัวแต่บัดนี้
แซ่บ เด้อ
ผักหอมน้อยมั้ย
มาเด้อไปจะกินกัน
ผักหอมน้อยมั้ยหรอ
หอมหน่อยวะอันหอมป้อมข่อยเอามาบ่หลาย ในเดียวเจ้าคือบ่กินผักกาดตดอ่ะ
มันสิตด
<laughs> แซ่บเด้พี่น้อง ตอนกระชาย แซ่บ
อืม เครือก็ออก ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมันแซ่บอีหลี กินสองคนคือเก่าอะไรมัน อืม กินหยังแซ่บต้องได้ย่อยค้าง แต่บ่ย่อยค้างกินบ่แซ่บพี่น้อง
อืม ถ้าบ่ย่อยปากย่อยคางบ่แม่นข้อยกินเด้อ
อืม
ถ้าบ่มีอันกินเนี่ยเหี่ยสะเหี่ยซ้าย แซ่บเลยพี่น้อง ของกิน ของหมักมันยังก็แซ่บหมดถ้าของบ่หมักอิหยังก็บ่แซ่บ เนาะ อือหือ
เลือดมันร้อน
อือหือ อือหือ ยัดเขาจนตาเสียงมองกล้อง อืมนางหมักผักกาด
อืม พอแล้วหลายนาที
อืม
หลายนาที
อืม อืม ว่าแล้วเป็นทำไมพี่ไม่กินผักกาดมันขึ้นหัวเลย
<laughs>
มันขึ้นดังเลยค่ะพี่น้อง อืม
มันต้องกินกับลาบอ่ะ
อืมอืมกับลาบครับทั้งค่ะ อืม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  อืมครับครับเครื่องน้ำอืม
ดูเนี่ย ดูจากอาการแล้วพี่น้อง
อ๋ออาการแล้ว
ทั้งขี้มูกทั้งอันอันนี้ละ อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม
โอ้ยแซ่บค่ะแซ่บแน่ อิ่มยังครับ
อิ่มละ
<laughs> อิ่มแล้ว สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีวันครอบครัวนะคะสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ด้วย
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามา ติดตามรับชมสองผัวเมียนี้นะคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กี้ส้มตำแฟมิลี่จ้าทุกคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ อือหือสมอดบ่ได้ปะ ฮัลโหลคนมอดให้แน่ ขอบ